สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ได้มีโอกาสไปไลฟ์สดกับคุณหมอและคุณเฟิร์น มีคำถามอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่คุณหมอถามว่าเคยรู้สึกท้อกับธุรกิจนี้บ้างไหมนะครับ แล้วจัดการยังไงกับความรู้สึกท้อของตัวเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะถามว่าคนอื่นเนี่ยนะครับ เขาจะรู้สึกท้อบ้างไหมนะครับ แล้วเขาจะจัดการกับความรู้สึกของการท้อเนี่ยได้อย่างไร ตราบใดที่เรายังเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องการท้อเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละ เพียงแต่ว่าใครจะแสดงออกแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยครับก็อาจจะมีเวทีสาธารณะเป็นเวทีแสดงออกใช่ไหมครับ เวลาท้อเวลาเหนื่อยนะครับ ก็ระบายทางเฟซ ระบายทางไลน์ระบายทาง YouTube ก็แล้วแต่ครับ ตัวผมเองเนี่ยนะครับ ถามว่าเราเคยท้อไหม ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกคนก็ท้อแหละนะฮะแต่ว่าจะมากจะน้อย แล้วก็จัดการยังไงกับความรู้สึกของการท้อ ชีวิตเราคือการทำงานนะครับ เราจะท้อ เราจะเหนื่อย เราจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตราบใดที่ชีวิตมันยังคงอยู่เนี่ย มันก็ยังคงต้องสู้ต่อไปอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราท้อแล้วเราจะไม่สู้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ผมทำงานมาสามงานนะครับ งานที่หนึ่งผมทำงานอยู่โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ งานที่สองเนี่ยคือทำงานอยู่ที่ห้าง งานที่สามทำงานในธุรกิจเครือข่าย ผมก็จะแบ่งงานของผมเนี่ยออกเป็นสามส่วนนะครับ เวลาท้อก็จะมาเปรียบเทียบกับงานสามส่วนที่ผมเคยทำนี่แหละครับ ส่วนที่ผมอยู่โรงงานนะหน้าที่ของผมคือเป็นช่างไม้ ผมก็ทำหน้าที่ทำไม้ให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นโต๊ะให้เป็นเก้าอี้นะครับ ให้เป็นไม้คิ้ว นี่คือหน้าที่ของผม ผมเป็นคนที่ชอบนะครับอยู่กับเรื่องพวกนี้ ผมก็จะมีความสุขนะอยู่กับการที่จะได้ดัดแปลงไม้จากไม้ธรรมดาให้มามีมูลค่า เวลาทำงานนะครับก็เอาเครื่องเสียงนะครับมาเปิดข้างๆนะทำไปด้วยอารมณ์ดีไปด้วยทำเพลงไปด้วย ถามว่าชีวิตมันมีความสุขไหมมันมีความสุขสุดๆครับ เพราะไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายกับเรา เพราะว่าเราทำงานกับสิ่งที่มันพูดกับเราไม่ได้ แต่ผมทำงานอยู่กับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมาหกปี เพื่อนๆลองนึกนะครับเราพูดคนเดียวทุกวันไม้เนี่ยก็ไม่ได้ตอบโต้เราสักอย่างเลยนะครับ เหมือนเราแต่พูดอยู่ฝ่ายเดียว อะไรก็แล้วแต่ครับ ผมมองว่าถ้าถ้าทำมันซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อพอออกจากโรงงานเนี่ยนะครับ ผมก็ไปทำงานห้าง หน้าที่ของผมคือเป็นพนักงานขายนะเราก็ต้องคุยกับใครครับ เราก็ต้องคุยกับลูกค้าเนี่ยเป็นหลักคุยกับลูกค้าเนี่ยบางคนลูกค้าคุยสนุกมีไหมครับ มีครับ คุยแล้วได้ความรู้มีไหมครับ มีครับ คุยแล้วเครียดมีไหมครับ มีครับ คุยแล้วโดนด่ามีไหมครับ มีครับ มันก็จะมีหลากหลายนะครับ แต่ผมมองว่ายังไงยังไงมันก็ได้หลาย feel อะนะความสุขความรู้เครียดซีเรียสหลังออกจากห้างนะครับ ผมก็มาทำเครือข่าย การที่ผมมาทำเครือข่าย ผมต้องคุยกับใครครับ ต้องคุยกับเพื่อนๆ จริงไหมครับ เวลาสปอนเซอร์เนี่ยก็ต้องสปอนเซอร์เพื่อนนะคนที่เรารู้จักนะคนที่เราอยากทำงานด้วย วันนี้เราคุยกับเพื่อนเนี่ยคุยแล้วมีความสุขมีไหมครับ มี คุยแล้วสนุกมีไหมครับ มี คุยแล้วได้สาระได้ความรู้มีไหมครับ มี คุยแล้วเครียดมีไหมครับ มี คุยแล้วน่าเบื่อมีไหมครับ มี งานสามงานที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ เวลาผมเหนื่อยนะครับจากธุรกิจนี้นะครับ เวลาผมรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำไมมันปัญหามันเยอะจังเลยจากธุรกิจนี้ ผมก็จะกลับมาถามตัวเองว่า แล้วเราจะกลับไปทำอะไร เราจะไปกลับไปคุยกับไม้ใช่ไหม หรือเราจะกลับไปคุยกับลูกค้าใช่หรือไม่ หรือเรายังจะคุยกับเพื่อนอยู่ต่อไป ก็เอางานสามงานเนี่ยนะครับมาประมวลกัน บทสรุปที่ออกมาก็คือคุยกับเพื่อนเนี่ย ยังไงมันก็มีความสุขมากกว่าคุยกับไม้ มากกว่าคุยกับลูกค้าครับ แต่มันก็เป็นเพื่อนบางคนที่จะทำให้เรารู้สึกเครียดทำให้เรารู้สึกน่าเบื่ออย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องปกตินะเรากลับไปทำงานเดิมมันก็ต้องเครียดอยู่ดี มันก็น่าเบื่ออยู่ดีนะครับ แต่เวลาคุยกับเพื่อนเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสนะครับที่เราจะได้รับความสุขมากกว่าความเครียดมากกว่าความทุกข์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลตอบแทนในการทำงานนะผมเชื่อว่ามันก็เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้เราจะต้องเลือกนะครับในการที่เรามีเวลาจำกัดนะครับคนเราก็คงอยู่ไม่เกินร้อยปีหรอกในขณะที่เรามีอายุจำกัดเนี่ยนะครับในในขณะที่ความฝันเรามันใหญ่เนี่ยผมว่างานอะไรครับที่จะตอบสนองความฝันของตัวเองได้ เวลาเพื่อนๆนะครับมีความเครียดนะครับมีความท้อก็ต้องกลับมานั่งถามตัวเองอีกนะครับว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราเลิก จากธุรกิจนี้นะครับเราไปงานอื่นเนี่ยนะความเครียดเนี่ยมีโอกาสเข้ามาไหมความท้อมีโอกาสเข้ามาไหมแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงในเมื่อมันมันต้องเครียดมันต้องท้อนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องถามตัวเองก็คือผลลัพธ์ที่มันได้นะครับหลังจากที่เราเคลียร์ปัญหาได้เคลียร์ความเครียดได้เคลียร์ความท้อได้เนี่ยนะครับอะไรมันจะให้ผลลัพธ์ได้มากกว่ากันบนความท้อของธุรกิจเครือข่ายนะครับเราสามารถมีรายได้ตามที่เรากำหนดได้นะครับถึงแม้ว่าเส้นทางที่เรากำหนดนั้นมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ยังเป็นตัวกำหนดไปที่อื่นเนี่ยคนอื่นเป็นตัวกำหนดให้เราอย่างที่สองนะครับเราสามารถใช้ชีวิตได้ถึงไม่ได้ดั่งใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเรา control ได้ เราอยากทำงานอยู่ที่บ้านเราอยากทำงานกับใครนะครับเราอยากทำงานอยู่ที่ไหน เราอยากจะทำงานแบบไหนผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรา control ได้ แล้วหลังจากที่เราได้ผ่านความเครียดความท้อแล้วนะครับ ผลตอบแทนอีกอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจนี้ก็คือเราก็ได้มีอิสรภาพในการท่องเที่ยว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ท้อได้นะครับ แต่อย่าถอยนะครับ วันใดที่เราท้อเนี่ยนะครับ ก็กลับมานั่งถามตัวเองว่าเราสู้ต่อไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเค เราก็ลุยต่ออีกยกหนึ่งนะครับ แล้วมันท้ออีกก็ลุยต่ออีกยกหนึ่งนะครับ แล้วเราพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ